หัวใจปานไฟจี
มันคือนี่บ่เห็นหยังวะ โอ้ย แบตบัง
ไปมือบังกล้องเส้นบาย
แบต
บ่าวหิบมา มื้อนี้สิมาไลฟ์สดดอกพี่น้องเอ้ย
โทรนำแล้ว เมียโทรนำแล้ว
ถึงกล้องสิบ่แจ้ง โทรศัพท์
บอกแล้วสิล่ะ
สวัสดีครับ บ่าวหิบ แชแนล
ปล่อยกันเลยทีเดียวครับ
พ้อกันนี่นะครับ คลิปต่อจากคลิปที่แล้วครับ ได้เวลาประกอบแล้ว
คือทำงานต่อ
งานเข้าหลายๆ ต้องทำ ต้องเร่งด่วน กลางคืนก็บ่ได้เซาครับ
งานหลาย งานหลาย
ช่างใหญ่เพิ่นประกอบเองครับ จ้างเพิ่นชั่วโมงละ 500 ครับ
โอ้ย
ไปอีก
ฟ้าวเขาเด้อช่างเด้อ งานเข้าหลายๆ แล่นบ่ทันนะ
แล่นบ่ทันแล้วนี่
แมคโครจังได๋คือบ่ฟ้าวตักฟ้าวหยังเนาะ โอ้ เฮ้ย ซ่อมหลายๆ
งวดนี้นะครับ ซูเปอร์เอ็กซ์สิมาแล้ว
ครับผม ครับผม
ซูเปอร์เอ็กซ์ก่อน เฮ็ดถา เฮ็ดถา
เอาสิครับ แม่สิลงให้ยากยากครับ ในความคิดแม่เด้
เขาเกี่ยวมันนะ มันกันนะ มันกันนะ
ใจเย็นเด้อครับเด้อ ลูกค้าช่างก็เร่งมือให้อยู่
โอ้ย
เอาอยู่หมดมื้อครับ แต่เช้าพุ้นจนนี่สิ 5 ทุ่มแล้วครับ ยังบ่ทันแล้วอยู่ ก็สิเอาให้มันแล้วครับมื้อนี้
ละพ่อหีบเอ้ย เหลือตนลูกแน่เด้อล่ะ ลูก
ติดเหลืองบ่ได้ครับ ติดเหลือง
ไปขันน็อตให้มันแล้ว
อีน้ำนี่ปวดหัวกูแล้วเรื่อง
มันสิแจ้งดอกกำกา ถึงหากเธอทอฟ้า น้องทอฟ้า จะกูอยู่
สกา ถึงสกาคือดี บ่ข่อยม่วนบ่ ลองไปน้ำ เล่นไปน้ำ ม่วนคักเลย
ครับน้ำ
ฮะ กินบักวุด เอาดอกเสียงความเจ้า เอาดีลงเลยเจ้า
แต่ขอคัดออก
กินเราครับ นี่อยู่หันตัววุด โอ้ย หัวจะรอยางก่อน ไอ้เจ้าปืนเอาให้
เบิร์ด เอาคลิปลองไว้เขานะ
หัวใจรั่วครับ หัวใจรั่ว
ล้อยาง ล้อยาง
แค่มันคนเงินผ่าตัดใหญ่ครับ
ไม่ล้อยางกันนะครับ
เอาโทรศัพท์ผมยังอยู่เถอะ
ก็2 โมงเช้าอย่างนี้ในเวลาประมาณ
เปิดลงพูดมา
3 ทุ่มกว่าแล้วครับผม ประมาณ5 ทุ่มก็สิแล้วอยู่ครับสร้างเพิ่นว่า สร้างเร่งมือเต็มที่ครับ ใจเย็นนะครับเด้อลูกค้าเด้อ
8 8 8เอาสงสารน้องเมียให้ฟังหน่อย
เอาครับ
บ่ได้
ผู้ซอยสร้างอะแก่เสือใส่เลยครับนี่
บ้านะครับพี่บ้า
เอาไป
บ้าวโต้งดำซิ่ง โอ้ครับเพิ่นซอยเต็มที่นะครับเนาะ
เอากล่องกันนะ เนี่ยเพิ่งไต่มาทายไปหมดแล้วข้างไต่น่ะ
บ่ได้แล้วพอ
จะต้องขึ้นทีเด้
ผู้ชมใต้ว่าเห็นค่าสายมันหลายหลาย
เดี๋ยวผู้ชายยังพูดได้ก็ได้
ตั้งออกเลยเอาออกเลยจะตกตั้งมือ
ยังอีกเลย
ประกอบเทสิ้นครับประกอบมาเท่าเดียวมันยกบ่ขึ้นครับเพราะว่าไมโครมัน เข้ามาบ่ได้ครับที่มันแคบครับ
เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงเรือ คิดถึง
เอาเนี่ย
นี่ครับส่วนบนครับส่วนล่างก็ไปประกอบแล้วครับ ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่
ครับผมพ่อเฮียบครับ ครับผมพ่อเฮียบครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับครับ โอ้ทีมงานไม่ทิ้งกันครับนี่ครับทีมงานบ่ทิ้งกันครับ
ไม่เคยทิ้งเลย
ครับ สามัคคีคือพลังครับผม
หาทีมงานคือลงโหลดบ่มีนะครับ
ไอ้10 บาทพ่อนาย10 บาท
ทีมงานลุงโหลดก้นทรงครับ มื้อนี้บ่าวฮิปแชแนลได้มาแวะเยี่ยมเยียนเพิ่นนะครับเนาะ
นี่
พอดีมาเล่นน้ำเพิ่นนะครับ ก็เลยได้ทำคลิปนะครับเนาะ
ทำม้วนนี้มันหนุ่ม อันนี้ไอ้ห้ามม้วนหน่อยผมเหมือนมันเสียคอ
โอ้ยามเสือไหม ไปโดนแทงถือลมสีตาเหลี่ยม
บ่ลืมน็อตไว้จักตัวนะครับ
บ่ลืมครับบ่ลืมครับ บ่ลืมครับ อยากแต่มันบ่พอ
ผมไหนกัน
บ่หิบ
ซื้อยังให้ลูกกินเด้อไอ้ยาเกียรติ
ไม่สิว่ายังอยู่นี่กันนี่
แนวใดก็ได้นี่แม่
เนี่ยมันรุดกับพ่อเจ้า
เฮ็ด
ตื่นเสียดเนี่ยครับ
ที่แท้ล่ะผู้หนึงอยู่ข้างใต้เนาะผู้หนึง โอ้ผู้อยู่ข้างใต้ก็สุดยอดครับ
นอนกอดหมอนเรียงราว
สู้ๆทีมงานเฮาสู้ๆเลย
คนสีเขียวได้
เจ้าละสิแต่มันยามมันเป็นเนี่ยเป็นก็ยังเป็น
อย่านอนหลับเด้อผู้อยู่ข้างใต้เด้อ
อู้นาน
หันมาทางนี้แน่หันมาทางนี้แน่
ไล่สดบ่ครับ
ปินล็อกใส่แล้วบ่ปินล็อก ปินล็อกเป็นไงใส่แล้วบ่
ครับ สายยัง
แม่ครัวเด้อหมอเขาเด้อแม่ครัวเด้อ สุกแล้วบ่เข้าเฮา
5 บาทเท่าไหร่10 บาท
โอ้มันสลาดเป็นว่ามันเอามาทอด บ่เอามาทอดก็ว่าเดี๋ยวเขาจะได้เศร้านะ
บ่ให้ได้เดี๋ยวกันผู้อื่นก็บ่ให้ได้
นี่ครับชีวิตรถดำเฮา
เงี้ยเลยวัน
นอนป่านอนดงครับ หนาวปานใดก็ได้สู้ครับ สู้เพื่อลูกเพื่อเมีย
แม่นถ้าบ่สู้กับลูกเมียบ่ได้กิน
ข้างล่างยังแมนข้างล่างคนดุคนเมีย นั่นๆออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ใครแน่แต่เพิ่นสร้างใหญ่ผู้นี้เนาะเพิ่นเมียเพิ่นมานำนี่
ใหญ่หัดโตมา
อืม
โอ้ยเขาได้ที่
ยันลูกห้าอยู่นี่มึงท้องเถื่อสามเถื่อแล้วมึงอะ กูหูอยู่ทั้งหัวกูน้ำกูบาป
มือมาครับเปิดเบิ่งนี่แสดงว่า
มันน้ำกูบ่อาบ
พริกไทยเฮาอันนี้คือสิบ่ได้มาง่ายหรอกเนาะ
ก็แม่นรถก็แม่นเฟืองอิหยังเนาะครับนี่เนาะ
นี่
โยกมาโทษหาพี่ไข่เด้โย
สร้างกึ่งแล้วก็ เล่งมือให้แน่นอนนี่
ไข่ว่ะ
ในทีม
อืม โทรหาเพิ่นเบิ่งเบิ่ง
เอาเบียร์มาพี่
ฟ้าวมาเด้อฟ้าวมาเด้อว่าซั่น
เอาเบียร์มานำแน่บอกแล้วแน่
โอ้ยพวกแม่โอ้
คนมากินเบียร์เนาะ
เอามามา
หนึ่งเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันปีนไปพ่อพ่อ
ไอ้เงี้ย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 หาปิ่นมันกันนะมันอยู่ใส่ปิ่นปิ่นปิ่นเปิดเห็นไหม ไอ้ปิ่นล็อกตัวนึงอยู่ ใส่แล้วบ่
ใกล้ได้มีแม่ครัวประจำเนาะครับเนาะทีมงานลุงโลดขนส่ง เพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะแม่ครัวเพิ่นมื้อนี้
หนึ่งเขา
นึ่งข้าวอิหยังมีหยังกับข้าวมื้อนี้
ครัวหนูค่ะ
ครัวหนู
ครัวหนูครัวหนู
ครัวหนู
ข้างล่างเอาแป๊บไปยืนข้างล่าง กอดปอนนั่น
ครัวหนูค่ะบ่
หนูกลัวหนูหนูกลัวหนู
หนูครัวหนู
เอาขวดนั่นขวดปอนนึง
ทีมงานนี้น่ารักเนาะ
ทีมงานนี้น่ารัก
เป็นกันเองมากเลย
แม่บ้านก็บักสวยเลย สวยป่วยรวยแม่บ้าน แผนกแม่ครัว
ไปเบิดแล้ว เบิด
เบิดแล้ว
แล้วช่วงนี้
เพื่อนมาครับ สุก
หาปิ่นล็อกอยู่ ปิ่นล็อกตัวนึงอยู่ไส
อยู่ไสล่ะครับ
ตัวใหญ่ ปิ่นล็อกตัวใหญ่อยู่ไส
ตัวใหญ่ใส่ล่ะครับ ใส่แล้วนี่ ใส่เทิงแล้วนี่
ได้แล้ววะ
ใส่แล้ว
โอ้ โทรบอก
โทรเลี้ยว ลูกชายแล้ว
อย่าหลงนะครับเด้อ
เอาน้ำมันบีบใส่ก่อน เจ้าขึ้นเลย
เอาไป ตัวนั้นเอาไป เดี๋ยว โอ้ย มันยังมี
ไป เมื่อย
เตรียมมาเลย
จับรถกับเมื่อย
นั่งคนเดียวกันตัว
เออ นั่นล่ะ รถตกหลังรถพุด เอาครับ น้ำมัน
เอามาให้ 5 บาท
เอากันเลย ตั้งเอา เป็นต้นก้อนแม่นบ่
แม่น ตัวใหญ่ขึ้นมา
นี่ขึ้น
เอา 5 บาทเองใส่
รับเหรอ วุฒิ รับเหรอข้างใต้นั่น ฮะ
ยังครับ ตัวหน้าขอนก็บ่แห้งนะ
หมุนใหญ่ หมุนใหญ่ 5 บาทเด้อ
เอา เราหยอดน้ำมันก่อนมันยังเบิด
หมุนใหญ่ 5 บาท
เอาใส่แล้วเฮาจังเอาน้ำมันเกียร์ลงเท
จับเขาดิ เอาเบิด 100 100
6 7 8 9 10
5 บาท
เอากูสอนก่อนนะครับ
5 บาทบ่ดังเนาะ 5 บาทยังบ่ดัง
เหรียญทองเนาะ
เออ อย่าบอกแฮงเด้อ เพิ่นมีเงินหมื่นเด้ออยู่กระเป๋านั่น
วัดหายอดมึงอะล่ะ บ่หวาน มาจับเงินกู
ใส่ที่สั่น
เรียกคุณมันหนึ่งเขา
ฮะ
ปกติแล้วมัน
เออ เพิ่นไปเสริมสวย
ฉีดหลายมันก็บ่ดีเด้ เจวิ
หน้านาย
ให้ตัวไม่ได้
ไอ้ห่านาย
หน้านาย
จำกันบ่
บาทมาคนเอา
บ่เรียกกับโคกเลย
ใส่เหรียญโทรศัพท์บ่รับ
วิ
ครับ
ลูกชายเราเล่นโทรศัพท์
หมุนใหญ่อยู่ 5 บาทเด้อ
บ่ได้กินเนาะ
เบอร์ 18 อยู่
แว่นใส่ตัวละแว่นตัวน่ะ
ใส่ครับ แว่นใหญ่
เอามาขอ 5 บาท
ครับผม
10 บาทจะมาจ่ายขอ 5 บาท
เดี๋ยว
ไหนกัน
ตัวนั้นคัดหน้าหรอครับ นี่เปิด
ตัวไหน
ตัวนั้น เอาตัวน้ำมันเด้อครับ รถคัดหน้าตัวนั้น
ขนาดตัวไหน
อันขี่รถเก๋งอะไรหรอ บอกแล้วมันขี่เกียร์แล้ว
นี่คือใหม่เนาะ
เปลี่ยนตัวนี้ใครไหมเนาะ
เสียบุตร เสียบุตร
เป็นเมียนเมียนเวียด หรือเป็นเมียนแค่มันนี่ สลัดกันไง
ไอ้กูไม่รู้
จริงแล้ว
เจ้าค่าครับ เจ้าค่า 5 บาทเนาะ
ใช่เลยเด้ 5 บาท
ตาก
จกที่ให้มัน 5 บาท
ตาก หมุน หมุน หมุนเข้า หมุนเข้า เอาไว้หั่นน่ะ หมุน หมุนเข้า
นี่ เอาให้ เอา 10 บาท ให้ไปละ 5 บาท จกให้ละ
ให้ใส่
เฮ็ดแง่บ่เจอ ไปเอาอยู่ใต้หั้น
ผมบ่เอารถเมือดอกมื้อนี้ ผมสิเมือนำอันเสี่ยเพิ่นดอกมื้อนี้
แนวใด
เอาที่เธอสบายใจ
ประหยัดน้ำมันนะ
โอ้ จัก
โอ้ย ดูวะ มา แล้วมันสิเข้าได้ล่ะ มันก็ว่าสายซุ่มนี่ ของอย่างที่หายแล้วก็สายเนี่ย
เอาไว้พ่อ
เพราะว่าเวลากันเป็นตะกรีดบ่ตัวไหนนั่น
มันคาสายนี่ที่มันยาม
บ่
เขามันสิ
บล็อกน้อยเอาเขาได้อยู่ บล็อกน้อยเอาขัดทางล่างผมได้อยู่
ครับ
ได้ ได้ ได้
ได้ ได้
ได้ บล็อกน้อยเขาเดขึ้นทั้งเทิงพุ่นก็ได้
แน่นนะตัวใหญ่นี่ไหม
โอ้ เขาจึงสิตกหัวรถพุ่นตัวคันน่ะ เอามาแม่
เดี๋ยว เซ็ตดีๆ ก่อน
สิ้นหัวใจรั่วครับ แต่ว่าม้างออกมามันหนังรั่วหลายอย่างว่านี่ ลูกปืนก็แตกครับ
กองงกเนาะมึงนี่
ลูกปืนแตก ลูกปืนรังนกรังเน็กอีหยังเขาเอิ้น
แบน แบน แบน
แบน โอ้ แบน
แม่
แบน
โอ้ แน่นอนนะครับ ช่างมันก็ว่าแบนว่าซั่น
แม่
รังนกเป็นแบนเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่หยิบ
ทากาวนะครับก่อน
ใกล้ความจริงแล้วครับ ส่วนล่างเอาใส่แล้ว ยังส่วนบนครับนี่
ส่วนนี้แหล้วครับที่ใส่ยากครับ
ส่วนนี้คือสิใส่ยากว่าซั่น
เพราะว่าเฟืองสองชั้นครับ
ครับ ก็สิประกอบเทื่อเดียวมา มันยกบ่ได้ครับ
เฟืองสองชั้นครับ ใส่ยากแท้ครับ
ยกบ่ขึ้นครับ 100 กว่าโลครับผม
ขึ้นไม่เท่าหุ่นใช่ไหม
ส่วนนี้เฟืองสองชั้นนี่ใส่ยากครับ คันบ่เข้าล็อกนี่บ่เข้าบ่ลงเลยครับ ส่วนนี้ครับ
ยีน้ำมันใส่เดี๋ยวนี้เปิดเอา รอเลี้ยงหน่อย เห็นมวน
ๆ ที่ว่าว่าเอาน้ำมันสิ้นรอเลี้ยง
โอ้ น้ำมันเครื่องเนี่ย น้ำมันอันนั้นเนี่ยหัวหน้า
เบิ่งอย่างดีเด่น
ทากาวแล้วครับ
ตัวนี้สามชั้นครับ เฟืองนี่ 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 เฟืองนี่ครับ ถ้าบ่ตรงกันก็คือบ่เข้า เข้ายากชิบหายเลยครับ
สามดาวบ่ครับ
ครับผม สี่ดาวหมดเลยครับอยู่นี่
เฟืองสี่ดาวซั่น
สี่ดาวต้องใส่
มันลงกบ เฮาหมุนหาเอาบ่ได้บ่นี่เพิ่น
หมุนบ่ได้เด้
เคลียร์ เคลียร์ก่อน
ฮะ ได้ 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 ได้
มันตัวนี้ออกก่อน
หมุนเสียนเอา
พี่เปิด เอาซ้ายนี่ออกก่อนที่สิยึดนี่
อย่าหลับเด้อ ผู้อยู่ข้างใต้เด้อ
แม่นบ่สิวะ
เอาทากาวก่อนนะครับเด้อ
ทาแล้วบ่ตัวนั้น
ยัง ยัง
ตัวนี้ทาคือบ่ทา ทาเลยตัวนี้
ทาอยู่บ่ครับ
ทาเลยครับ
คือบ่ทาตัวนั้น
ทาตัวล่างก็ได้อยู่
ทาตัวล่างเฮ็ดหนาเอานะ
ทาตัวล่างง่าย
ทาตัวล่างก็หนาเอา เขาว่ามันเป๊ะสุดนะ
เอาทาตัวล่างกับทาตัวล่าง
เอาตัวนี้แอบซะก่อน นี่เปิด ข้างตีนเจ้าซ้ายหน่อย
โอ้ เรากูไปบีบสามสายแถวเนี้ย
เอาสายใส่ไหนล่ะ
เน้นๆ แปดแปดแปด
แปดแปดแปด
โอเคนะครับเนาะ
เดี๋ยวทากาวก่อนครับผม
ช่างตรงดำซิ่งสิเมือยามใดน้อมื้อนี้น้อ ว่าซั่นเมียว่า
เมียอยู่ที่โทรหาบ่ได้ เมียสิด่าที่ยังน้อยครับ
นี่บ่ด่าดอก เขาเฮ็ดงานเนาะ
บ่แม่นสิได้สอดน็อตกรอบออบนอก
ตัวใด
กรอบนอกเดี๋ยวสิต้องสิสอดได้ม่วน บ่เหลียวสอดบ่ได้อีหลีเด้ คือว่าโอ้มันอยู่สูงเนาะ น็อตยาวเนาะ แม่นบ่ ที่ท่อนสูง
ก็ตัวนี้บ่ทันเอาออก บ่ได้เอาออกเนาะ แม่น ตัวอ่อนๆ เอาออกบ่ได้
แต่ว่าความคือเขาว่าสอดน็อตไปเลยนะ
บ่ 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 บ่
เอาอีหลีแหล้ว
มันสิไปฆ่า มันค้ำกัน
บ่ฆ่า สอดไว้เลย
ตัวไหนจะสิมันเข้ายาก
สอดไว้หมดเลยน็อตน่ะ นี่ฝั่งนี้มันจะเข้านี่ นี่ นี่ ทางนี้ ทางนี้ นี่ มันติดทางนี้ นี่ ว่าแม่นบ่
บ่ย่านแต่มันคันบ่ได้
เสื้อ
คันบ่ได้แล้วอุกโลดอยู่นี่
คันถืกล็อกกันก็ลงง่ายสุบ หมุนยัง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 คือกลับโลดนะ ถ้ามาถืกล็อกกัน
บ่ เอาน็อต เอาน็อตเสียบให้มันแห้งรอบหัวนะ
โอ้ย
นี่มันอยู่เบื้อง หนึ่ง สอง สามพี่
อยู่เข้า เข้า เข้า จำเลย
ตายใส่เสียงพอ ตายใส่เสียงพอดิ
แพ้ลม เพราะว่าลมมันมีคือได้เบิด
สิล่มอยู่เหี้ย
สิมื้อนี่มา มายก มายกใส่ มายกใส่บาดนี่
สิล่มคุบ
หัวแตก
บ่เกี่ยวเด้อ คันว่าเมียถามดิ
ไอ้ตีข่อยเดียวเด้เนาะ
แล้วคนว่าอย่างใด
เอาเสียกมัดได้บ่น่ะ
ยก ยกได้บ่
เอาเสียก
หนัก หนักแฮงบ่
เอาเสียกขาวตัว เอาเสียกแดงอะ
เสือกน้อยๆ ก็ดีบ่มีหรอวะ
เสียกแดงน่ะ เสียกแดงน่ะนี่ เอานี่
ตัดมา
ข้องนี่ ข้องนี่แล้วก็มาผูกกันซะนี่ก็เอามันตรงๆ เลยไหม ถ้ามันสั่นลงยาก ตรง
ได้เลยเนาะ ถูกต้องเลยครับ ผมหมายสุดเลยครับ วัน
เดี๋ยวเด้อ
อย่าว่าซั่วเด้อ
เออ ก็ว่ามันตรงก็เอาโลดนะ
เออ ตีน
เอาแต่คัดทั้งหมด เอาคัด
นี่ เอาตัวนี้ เอาสอดส่วนนี้ขึ้นมาคัดตัวนี้นี่ไหม
ได้แล้ว
คัดนี่แม่นี่ คัดนี้ นี่ นี่ นี่
เออ เดี๋ยวไปทางพุ่น นั่นเดียว ถ้ามันตรงก็คือ
เศรษฐีบ่ทันลงมาบ่
ใหม่ไหม แป๊บมา
เบอร์เมียมันเด้อ 18
โอ้ แต่สองเบอร์บ่ติดกัน
นี่ แป๊บ
แป๊บตัวไหนตัวนี้บ่
ใช่แล้วครับ นั่นแหละ เอาแป๊บ
เอาสาย มาให้ผมหน่อย
ผมขอแป๊บหน่อยครับ
ครับผม มาเจอกันคลิปต่อไปนะครับเด้อ เดี๋ยวซอยสร้างมันก่อน
ครับ
ครับผม เดี๋ยวซอยสร้างมันก่อน
เพราะกันมาตั้งโดนแล้วครับ
ครับผม
หันไปคนละทั้งหมดเลย
ขอบคุณที่มารับชมรับฟังคลิปนะครับเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
ครับผม สวัสดีครับผม
ซื้อบ่ล่ะ พ่อใหญ่โต่งบ่ซื้อเลยนี่
หนึ่งครับ
น้ำเอียงนี่นะ
หัน หัน เปิดหัน